หลังจากที่เรือเหาะนี้ออกเดินทางได้ไม่นานก็ถูกซุ่มโจมตีโดยเพลิงเวหาของสำนักหัวเยี่ยนเพลิงลาวาแต่ละหยดเทียบเท่ากับการโจมตีของนักบำเพ็ญขั้นสร้างรากฐานหงฝูสั่งให้ทุกคนขยับมาอยู่รอบๆตัวนางรวมกันป้องกันแต่ดูท่าเหล่าลูกศิษย์แต่ละคนจะต้านกันเอาไว้ไม่ไหวนะแต่ก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดีแต่แล้วกองทัพลัทธิมารก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้ามันล้อมเรือเหาะลำนี้เอาไว้ผู้ที่นำทัพนี้มาก็คือคูโหลและหงเฟิน คูโหลได้คืนไอเทมของฝูหวินจื้อโยนให้กับหงฝูแล้วบอกว่าบรรพจารย์หวินลู่ขอเชิญช่วยมากับพวกเราด้วยส่วนลูกศิษย์พวกนั้นขออภัยที่ข้าคงปล่อยพวกเขาไปไม่ได้หงฝูจึงบอกให้ลูกศิษย์พอเปิดศึกเมื่อไหร่รีบฝ่าวงล้อมออกไปหนีไปได้กี่คนก็หนีไปเท่านั้นแล้วไปรวมตัวกันตามตำแหน่งที่ระบุพิกัดแล้วหงเฟินก็โจมตีหงฝูก็ป้องกันเหล่าลูกศิษย์ก็หนีออกไปจากเรือเหาะตามแผนที่วางไว้ทหารลัทธิมารก็เริ่มโจมตีเหล่าลูกศิษย์บางคนก็หนีรอดไปได้หนึ่งในนั้นก็คือหาลี่ คู่โหลก็เริ่มการต่อสู้กับหงฝูจนโดนต่อยเข้าไปหนึ่งมัด หงเฟินก็มาเล่นกับพวกเด็กๆอย่างเหล่าลูกศิษย์ทุกคนจำต้องแยกย้ายกันหนีไม่รวมกระจุกกันหงฝูใช้แส้ห้าอัศนีฟาดไปที่คูโหลจนมันพุ่งตกลงไปที่เรือเหาะจากนั้นมันก็พุ่งขึ้นมาหลบแส้ที่ฟาดแต่ก็โดนแส้จับมัดเอาไว้ได้หงฝูก็ใช้สายฟ้าดูดคูโหลแต่มันก็หลุดออกมาได้ทั้งสองเข้าปะทะกันจนหงฝูกระเด็นออกไปแล้วทั้งสองก็ต่อสู้กันต่อหงฝูเป็นฝ่ายเสียเปรียบแล้วหงเฟินก็กลับมาคู่รักนี้ก็รุมโจมตีหงฝู หงฝูจับคูโหลได้เตรียมใช้กุนโทเร่งอัศนีแล้วมันก็โดนคูโหลแบบเต็มๆจนมันร่วงหล่นจากฟากฟ้าลงไปเบื้องล่าง หงเฟินที่เห็นดังนั้นก็เข้ามาโจมตีหงฝูหงฝูก็หลบการโจมตีได้ทุกนัดแล้วโจมตีสวนกลับจนหงเฟินร่วงตามชายคนรักไปอีกคน ที่อุ้งมือของยักษ์มีหงเฟินอยู่ในนั้นมันคือหุ่นเชิดกายแดงของคู่โหลหงเฟินก็บินออกไปจัดการกับเหล่าลูกศิษย์ที่เหลือ หงฝูหลบการโจมตีของหุ่นเชิดกายแดงแล้วใช้เรือเหาะพุ่งเข้าใส่หุ่นเชิดกายแดงก็จับเรือเหาะฟาดไปที่หงฝูที่หลบได้จนเรือเหาะสูญเสียการควบคุมตกลงสู่พื้นเบื้องล่างแล้วตอนนี้ก็จบลง หงเฟินออกไล่ล่าเหล่าลูกศิษย์สำนักหวงเฟิงต่อไปหงฝูก็ต่อสู้กับหุ่นเชิดกายแดงของคู่โหลโดยตั้งใจเล่นงานไปที่คู่โหลมากกว่าหงฝูใช้โซ่รัดหุ่นเชิดกายแดงเอาไว้แต่มันก็สามารถออกหมัดตรงไปที่หงฝูได้ฮารี่เองก็ป้องกันการโจมตีของหงเฟินในขณะที่หนีไปด้วยจนในที่สุดหงฝูก็จัดการใช้โซ่ตรึงหุ่นเชิดกายแดงพร้อมกับคู่โหลเอาไว้ได้ฮารี่สามารถพาเหล่าลูกศิษย์หนีออกไปได้ส่วนหนึ่งทั้งนี้ด้วยการที่หงฝูอยู่ถ่วงเวลาเอาไว้ให้ หงเฟินก็เข้ามาช่วยคนรักของนาง หงฝูจึงยิงลูกไฟใส่ กลุ่มของหาลี่ก็มาถึงสถานที่นัดพบจนได้ แต่แล้วกลับถูกโจมตีจากทหารลัทธิมารที่รออยู่ กลุ่มของหาลี่ไม่มีทางเลือกอื่น อยากมีชีวิตรอดก็ทุ่มสุดกำลังแล้วกัน แต่ว่าพวกมันไม่ได้มีกันแค่นี้ พวกมันยังเรียกกำลังเสริมออกมาเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็เหลือเพียงแค่หาลี่เท่านั้น หาลี่โดนโจมตีจนตกลงไปที่พื้น แต่ก็ยังสร้างบาเรียต้านเอาไว้จนสุดกำลัง หาลี่งัดเอาวิชาออกมาทุกทางเพื่อต้านเอาไว้ จนลูกไฟยักษ์พุ่งลงมา แต่ก็ได้หลี่วาหยวนที่รีบมาช่วยเอาไว้ได้ทัน ลี่วาหยวนถามหาถึงหงฝู หาลี่ก็ตอบว่าหงฝูบอกให้พวกเรามารวมตัวกันที่นี่ ท่านอยู่ถ่วงเวลาต่อกรกับปีศาจลัทธิมารตนนั้น ไม่คาดเลยว่าพอพวกเรามาถึงก็เจอกับดักเช่นกัน ลี่วาหยวนก็มอบถุงยางชีพให้ ข้างในนั้นมีพวกหินวิญญาณกับทรัพยากรเล็กน้อย ถ้าเจ้าพบกับศิษย์พี่ชายศิษย์พี่หญิงของเจ้าเมื่อไหร่ ก็ช่วยแบ่งให้พวกเขาแทนอาจารย์ด้วย ยังมีตำราอีกเล่มให้หาลี่เก็บเอาไว้ ยามเจ้าก้าวผ่านขั้นแตกหน่อค่อยหยิบออกมาอ่าน หาลี่ขอบคุณอาจารย์ แต่ก็ขออภัยที่ศิษย์คงทำหน้าที่แทนท่านไม่ได้ ยังขอให้อาจารย์กลับมาอย่างปลอดภัย แล้วค่อยมอบแก่ศิษย์พี่เหล่านั้นด้วยตนเองแต่อาจารย์จะไม่รับไว้ต่อไปถึงคราวของการต่อสู้ระหว่างนักบำเพ็ญขั้นแตกหน่อแล้ว หาลี่ไม่สามารถเข้ามายุ่งด้วยได้ ให้ออกจากเขตของแคว้นซุย พวกลัทธิมารก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว แล้วข้าจะตามหาเจ้าเอง พอมีชีวิตอยู่นานเข้าก็ยิ่งรู้สึกว่าบนโลกนี้มีอะไรบางอย่างสำคัญกว่าชีวิตของตัวเองอยู่นะ บางทีพออายุประมาณข้าเจ้าก็คงเข้าใจแล้วแล้วลีวาหยวนก็เอา จี พี เอส ของหาลี่ออก ครั้งนี้หุบเขาหวงเฟิงติดค้างเจ้าแล้ว แล้วศิษย์กับอาจารย์ก็ลาจากกัน กลับมาที่การต่อสู้ของหงฝู หงฝูยังคงตรึงหุ่นเชิดกายแดงกับคูโหลเอาไว้ แต่หงเฟินก็ปล่อยพลังช่วยคู่รักจนโซ่ขาด แล้วมันก็จัดการตบหงฝูจนกระเด็นออกไปไกล หงเฟินก็เข้ามาโจมตีต่อแล้วสัตว์อสูรมังกรของหลี่วาหยวนก็เข้ามาช่วยหงฝูเอาไว้ มันขดตัวเป็นเกลียวเพื่อเป็นเกราะกำบังให้หงฝู โดยมีหลี่วาหยวนอยู่บนหัวของมัน กองทัพลัทธิมารก็โจมตียังไม่หยุดยั้ง แล้วตอนนี้ก็จบลง หุ่นเชิดกายแดงเริ่มต่อยไปที่มังกรที่ขดตัว แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ว่าหยวนมอบถั่วเซียนให้กับหงฝูกินกันคนละเม็ด เพื่อฟื้นฟูร่างกายและเพิ่มพลัง แล้วทั้งคู่ก็ออกมาเผชิญหน้าแล้วการต่อสู้ก็เริ่มกันต่อ หงเฟินใช้อาคมมาร ลี่วาหยวนก็เรียกสายฟ้ากำจัดไปจนสิ้น หงเฟินก็โดนสายฟ้าด้วยเช่นกัน หุ่นเชิดกายแดงก็ออกหมัด มังกรก็งับหมัดเข้าให้ มังกรพันรอบแขนของหุ่นเชิดกายแดง เตรียมที่จะงับหัวคู่โหล แต่เจ้ายักษ์ก็ออกหมัดอีกข้างมาต่อยมังกรได้ ทีนี้มังกรก็มัดแขนทั้งสี่ของหุ่นเชิดกายแดงทหารลัทธิมารก็ปล่อยพลังใส่มังกรหงเฟินก็ต่อสู้กับหงฝูที่ใช้แส้ฟาดทหารปล่อยลูกไฟใส่วาหยวนก็โต้กลับวาหยวนโจมตีคูโหลแบบไม่ให้ตั้งตัวแต่คูโหลก็หลบได้หมดพร้อมสวนกลับด้วยหมัดแต่ก็ต้องกระเด็นกลับไป หงฝูก็ยังคงไล่ล่าหงเฟินที่บินหนีจนนางใช้แส้จับได้แล้วก็ฟาดหงเฟินไปที่ภูเขาแล้วก็ใช้ไฟฟ้าช็อตร่าง วาหยวนและคูโหลพุ่งปะทะเข้าหากันยามนั้นกลุ่มเรือเหาะก็เริ่มโจมตีหุบเขาหวงเฟิงที่ตั้งค่ายกลเอาไว้มันเป็นค่ายกลพิทักษ์หุบเขาหวงเฟิงที่โดนโจมตีจากกองทัพเรือเหาะจนแตกพ่ายในที่สุด ที่เขตแดนหุบเขาหวงเฟิงกองเรือเหาะที่หลิงหูเป็นผู้นำได้อยู่ที่นี่เขามองไปที่ยอดหินฉับพลันก็ต้องแอบอะไรบางอย่างสิ่งนั้นก็คือเซียงจือลี่ขั้นเทพจำแลงที่ยืนมองดูกองเรือเหาะกลุ่มนี้เขาสวมชุดศิษย์ของหุบเขาหวงเฟิง กองเรือที่ทำลายหุบเขาหวงเฟิงนั้นนำโดยบรรพจารย์วินลู่ที่มีตงเสวียนเอ๋อยืนอยู่ข้างๆหวังฉานยังคงต้องการตัวหาลี่ลี่วาหยวนกับผงฝูสร้างแนวป้องกันรับการโจมตีของทหารลัทธิมารแล้วทั้งสองคนก็พุ่งออกไปเพื่อเปิดทางหนีหุ่นเชิดกายแดงก็พุ่งหมัดเข้ามาชนแล้วตอนนี้ก็จบลง หาลี่ได้รับบาดเจ็บโดยหมอกแดงทำให้รอยแผลถลอกแล้วเขาก็หมดสติกลางอากาศจนตกลงไปในแม่น้ำ หาลี่ฟื้นขึ้นมาก็พบกับซ่งเหมิงที่บอกว่าเว่ยเหนียงเป็นคนทำแผลให้หาลี่สลบไปสองวันสองคืนแล้วเว่ยเหนียงก็มาถึงหาลี่เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กับศิษย์พี่ทั้งสองฟังตอนนี้หุบเขาหวงเฟิงล่มสลายพวกลัทธิมารออกตามล่าคนของเจ็ดสำนักพวกเราอยากกลับไปก็กลับไม่ได้ย้อนกลับไปเมื่อสามวันก่อนการต่อสู้ของหลี่วาหยวนหงฝูกับคูโหลหงเฟินทั้งสองสามารถล้มเจ้าหุ่นเชิดกายแดงลงได้จนตกลงมาบนพื้นดินจนกระทั่งกองทัพเรือของวินลู่มาถึงหวังฉานก็สั่งให้ทหารล้อมทั้งสองคนเอาไว้อย่าปล่อยให้หนีไปได้เสวียนเหอเกาะขาวินลู่ขอท่านผู้อาวุโสเมตตาแต่วินลู่มีแผนอยู่แล้ว ลี่วาหยวนโจมตีเหล่าทหารลัทธิมารแล้วก็สร้างกำแพงมาป้องกันคลื่นพลังเอาไว้ สองคู่รักก็พุ่งพลังมาโจมตีอีกด้านลี่วาหยวนก็ยิงพลังต้านเอาไว้จนสองคู่รักกระเด็นแล้วทั้งคู่ก็พุ่งเข้ามาโจมตีจนทั้งสามคนกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทางแล้วคูโหลก็พาหูเฟินถอยออกไป ทีนี้บรรพจารย์วินลู่ก็ปรากฏตัวด้วยตัวเองบอกให้หงฝูกลับไปกับเขาลีวาหยวนแห่งถ้ำชิงปอหุบเขาห่วงเฟิงขอคำชี้แนะจากบรรพจารย์วินลู่ด้วยหากแต่ฝีมือของเราห่างชั้นกันเกินไปท่านต้องรักษาหน้าหน่อยเพราะงั้นหากข้าบีบให้ท่านต้องลงมือได้เท่ากับข้าชนะแล้วท่านต้องปล่อยพวกเราไป แล้ววีวาหยวนก็พุ่งเข้าโจมตีแต่เขากลับกระเด็นออกไปไกลแทนลีวาหยวนงัดทุกสิ่งทุกอย่างที่มีออกมาต่อสู้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีนั้นก็ทำอะไรชายผู้ที่อยู่ในขั้นหยวนอิงผู้นี้ไม่ได้เลยจนเขากระเด็นไปชนกับภูเขาอย่างแรง วินลู่ตรึงหงฝูเอาไว้ไม่ให้ไปหาลีวาหยวนแค่ทำให้ข้าลงมือยังทำไม่ได้ความอดทนของข้าก็มีขีดจำกัดนะสเวนเอ๋อเห็นชีวิตของหลี่วาหยวนกำลังจะดับลงจึงก้าวเข้ามาท่านพ่อหยุดเถอะเลิกสู้กันได้แล้วทำให้วินหลูหยุดมือลง ลีวาหยวนจึงเริ่มกล่าวสุนทรพจน์มีตาแก่บ้าคนหนึ่งสอนบทเรียนหนึ่งตอนเข้าสำนักวันแรกเขากล่าวว่าการมีชีวิตอยู่บนโลกนี้คนอ่อนแอสมควรก้มหน้าก้มตาไม่มีอำนาจต่อรองใครผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่สามารถหยิบเอาตามอำเภอใจทั้งอำนาจตำแหน่งฐานะพละกำลังหรือแม้แต่ชีวิตของผู้อื่นขอเพียงต้องการก็สามารถแย่งออกมาทั้งหมดเขาว่ามันคือกฎเหล็กของการดำรงอยู่บนโลกใบนี้อยากมีชีวิตอยู่นานๆก็ต้องเข้าใจหลักการนี้ก่อนหากแต่ถ้าโลกกลายเป็นแบบนั้นทั้งหมดแล้วยังจะมีความหมายอะไร แล้วลีวาหยวนก็ใช้เคล็ดวิชาจำแลงปราณครึ่งก้าวหยวนอินแล้วตอนนี้ก็จบลง ลีวาหยวนเพิ่มพลังและพุ่งเข้าโจมตีวินลู่ด้วยความรุนแรงที่มากขึ้นการต่อสู้ในครั้งนี้ยังทำลายเรือรบสองลำลงไปด้วยทั้งสองเข้าปะทะกันคลื่นพลังที่ปล่อยออกมานั้นทำให้สเวนเอ๋อกับผงฝูถึงกับกระเด็นกระบี่ที่วาหยวนพุ่งไปนั้นก็โดนบาเรียของวินลู่บล็อกเอาไว้กลีบดอกไม้ก็เริ่มจับที่กระบี่ลีวาหยวนก็สามารถทำให้วินลู่ลงมือได้สำเร็จวาหยวนโดนพลังเข้าไปเต็มๆร่างปลิวล่วงหล่นสู่พื้นก็ได้หงฝูมารับเอาไว้ภาพที่คนทั้งสองพบกันก็ปรากฏในความทรงจำก่อนที่วาหยวนจะสิ้นใจตายสเวนเหอขอร้องให้อาจารย์หงฝูไปด้วยกันแต่นางปฏิเสธหงฝูนำร่างของวาหยวนนอนลงบนตัวมังกรศิษย์น้องข้าจะพาเจ้ากลับบ้านแล้วหงฝูก็ขี่มังกรจากไป บนเรือเหาะหลิงหูสังเกตเห็นว่าเทียนของวาหยวนกระพริบและดับไปเขาจึงปัดเป่าเทียนเล่มอื่นๆทั้งหมดต่อไปความเป็นตายของพวกเจ้าไม่เกี่ยวข้องกับข้าอีก กลับมาที่ศิษย์ทั้งสามคนรอบกองไฟหาลี่นำสิ่งของที่อาจารย์มอบให้ก่อนหน้านี้ส่งต่อให้กับซ่งเหมินและจงเหวยเหนียง หาลี่ไม่คิดไปรวมตัวกับคนของพวกเขาหวงเฟิงเนื่องจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาทำให้รู้ว่าพวกตนกลายเป็นเหยื่อของการแลกเปลี่ยนหาลี่ไม่อยากเป็นหมากของคนอื่นอีกแล้วถึงเวลาเปลี่ยนแนวทางการใช้ชีวิตแล้ว บนเรือเหาะของหนานกงหวานศิษย์น้องเฝิงมารายงานหุบเขาห่วงเฟิงตกอยู่ในกำมือฝ่ายลัทธิมารบรรพจารย์หลิงหูพาศิษย์หลักๆหนีออกไปแต่นักบำเพ็ญขั้นแตกหนอหลี่วาหยวนสู้ศึกจนตายนักบำเพ็ญหงฝูหนีไปเรียกว่าได้รับความเสียหายอย่างหนักทีเดียว นานกงหว่างจึงถามต่อว่าแล้วพวกศิษย์ขั้นสร้างรากฐานกับขั้นปรับปรุงลมปราณเป็นยังไงบ้าง มีบาดเจ็บล้มตายบางส่วน พวกเขาทยอยกันหนีออกมา มีกลุ่มหนึ่งที่นักบำเพ็ญหงฝูเป็นคนนำ แต่โดนลัทธิมารซุ่มดักโจมตี แทบจะเรียกได้ว่าไม่รอดเลยสักคน นางก็ให้ศิษย์น้องเฝิงออกไป นางจะกักตัวฝึกบำเพ็ญสักระยะ ห้ามผู้ใดเข้าออกห้องข้าเด็ดขาด หาลี่เจ้าอย่าได้ตายง่ายๆเชียวนะ หลายวันต่อมาที่แคว้นหยวนอู่ ชิวฮั่นกำลังตามล่าใครคนหนึ่งที่อยู่ในขั้นปรับปรุงลมปราณระดับแปดก่อนที่จะถูกสกัดกั้นด้วยจานเรืองแสงสีม่วงที่เป็นของผู้ฝึกตนขั้นสร้างรากฐานระดับต้นที่ถามหาลี่ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับฉีหวินเซียว หาลี่เป็นเพียงลูกค้าเท่านั้นแค่มาเอาสินค้าชายคนนั้นจึงถามอีกว่าแล้วเหตุใดถึงมาหาเรื่องสกุลฟู่ของเราแล้วตอนนี้ก็จบลง หาลี่หลอกถามว่าพวกท่านมากันแค่สองคนขาดกำลังคนไปหน่อยหรือเปล่าพวกนั้นจึงตอบว่าพวกเราสองคนก็เกินพอแล้วเมื่อหาลี่รู้ดังนั้นก็เริ่มการโจมตีแล้วสองคนนั้นก็ได้รู้ว่าหาลี่อยู่ขั้นสร้างรากฐานระดับกลางเขาก็จัดการสองคนจากสกุลฟู่อย่างง่ายดายพร้อมทั้งฌาปนกิจให้เสร็จสรรพ เมื่อหาลี่ตามหาฉีหวินเซียวไม่พบก็จะออกตามหาซินหรูอินแทนหาลี่เข้ามายังค่ายกลเบญจธาตุย้อนกลับที่อยู่ในป่าไผ่ที่นี่เป็นที่อยู่ของแม่นางซินหรูอินหาลี่ก็ได้เรียนรู้ว่าฉีหวินเซียวเสียชีวิตแล้วเขาถูกคนสกุลฟู่สังหารตอนที่หนีมาที่นี่ก็อาการปางตายมากแล้วไม่นานก็สิ้นลมรูอินได้ซ่อมแซมค่ายกลเคลื่อนย้ายประภการได้พอประมาณแล้วอีกไม่กี่วันก็เสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์รูอินยังมีของอีกสองชิ้นที่เตรียมมามอบให้มันคือเคล็ดลับการฝึกอาวุธของตระกูลฉีกับตำราการหลอมอาวุธบางส่วนกับบันทึกเกี่ยวกับค่ายกลต่างๆและคัมภีร์ค่ายกลที่หาซื้อได้ยากตามท้องตลาดหากวันใดหาลี่ฝึกตนถึงขั้นแตกนอรูอินอยากให้ช่วยทวงคืนความยุติธรรมให้ที แคว้นหยวนอู่ทนทุกข์กับสกุลฟู่มานานบังคับยื้อแย่งอาศัยกำลังข่มเหงผู้อ่อนแอพวกเขาทำมามากเกินไปแล้วหาลี่ขอตรวจสอบชีพจรของรูอินพบว่าชีพจรห่อเหี่ยวยากแก่การเยียวยารักษาขืนเป็นเช่นนี้คงอยู่ได้ไม่เกินสองปีไม่นึกเลยว่าพรสวรรค์ระดับกายมังกรรำพันแกร่งกร้าวเช่นนี้หาลี่รับปากแม่นางรูอินเมื่อมีความสามารถมากพอย่อมต้องออกมาทวงคืนความยุติธรรมแก่พวกท่านทั้งสอง นานก้งหวานเยี่ยมชมทุ่งดอกไม้ในหุบเขาห่วงเฟิงที่นี่ถูกพวกลัทธิมารยึดครองแล้วต้องระวังตัวหน่อยนานก้งหวานมาที่นี่เพื่อสืบหาเบาะแสของหาลี่หงฝูยืนอยู่ข้างหลุมศพของหลี่หวาหยวน หนานกงหวานก็เดินเข้ามาทักทายแล้วถวายสุราหยดเซียนเมาไม้ของสำนักเยียนเย่มันคือเหล้าหมักรสโปรดของเขาหนานกงหวางถามหงฝูว่ามีแผนอะไรต่อไปได้ข่าวว่าคนของภูเขาหวงเฟิงพากันอพยพไปที่พันธมิตรเก้าแคว้นแต่ยามนี้หงฝูเป็นเพียงนักบำเพ็ญอิสระลัทธิมารหรือหุบเขาหวงเฟิงไม่เกี่ยวอะไรกับข้าอีกแต่นางรับปากวายหยวนไว้ว่าลูกศิษย์กี่คนของเขาข้ายังคงต้องคอยดูแล ตอนนี้หาลี่ศิษย์คนเล็กคนสำคัญของเขาก็หายไปไหนไม่รู้หงฝูจะต้องออกไปตามหาหนานกงหวานได้ยินดังนั้นก็จะช่วยตามค้นหาอีกแรงตอนนี้ทางสำนักกำลังเจรจาสงบศึกกับลัทธิมารนางเองก็ไม่มีธุระอื่นต้องทำแต่หงฝูปฏิเสธไม่กล้ารบกวนเบาะแสที่รู้ก็คือได้ข่าวจากซ่งเหมิงกับเว่ยเหนียงว่าหาลี่เคยพูดว่าจะเดินทางไปยังแคว้นหยวนอูแล้วตอนนี้ก็จบลง ครึ่งเดือนให้หลังสนามเหมืองเก่าของเยียนจาเป่าหาลี่และฉิวฮันได้แอบเข้ามาที่นี่ที่นี่คือศูนย์กลางของพวกลัทธิมารอยู่ห่างจากแนวหน้าการเฝ้าระวังไม่เข้มงวดนักดูเหมือนยังไม่มีใครค้นพบค่ายกลบรรพกาลเคลื่อนย้ายแล้วหาลี่ก็สัมผัสได้ถึงการต่อสู้อีกแห่งหนึ่ง เป็นหนานกงหวานที่ถูกกุ้ยเหลาไล่ตามในหุบเขาเมื่อผ่านน้ำตกนางก็ใช้อาวุธพิเศษบ่วงหงไฟต่อสู้จนกุ้ยเหลาต้านไม่อยู่ตกลงไปในน้ำจากนั้นกุ้ยเหลาก็หนีเข้าไปรวมตัวกับกองกำลังของหวังฉานซึ่งมาพร้อมกับเสวียนเอ๋อ หนานกงหวานกำลังมองหาหานลี่ ยามนี้ผู้อาวุโสเยือนมาถึงเขตแดนของสำนักกุ้ยหลิงหวังฉานจึงชวนมาดื่มชาที่สำนักอธิบายให้ท่านพ่อฟังว่ามาทำไมแต่นางปฏิเสธหวังฉานก็ส่งถงเหล่ากับกุยเหล่าที่อยู่ในขั้นแตกหน่อขั้นต้นเข้ามาต่อสู้จงอู่ก็จำแม่นางคนนี้ได้ในดินแดนต้องห้ามสีเลือดจงอู่ไม่กล้าเข้าไปยุ่งด้วยนานก้งหวานโดนอาวุธพิเศษกริดดวงจิตหญิงโจมตีตามด้วยลูกไฟของอีกคนแม่นางพยายามบินหนี หวังฉานสั่งให้จงอู่นำกำลังคนครึ่งหนึ่งเดินข้ามป่าไปเฝ้าดักล้อมตรงผาข้างหน้าตัดทางถอยของนางเสวียนเอ๋อก็ขอตามไปด้วยหาลี่สงสัยว่าหนานกงหวานมาทำอะไรที่นี่จึงสั่งให้ฉิวฮันรออยู่ที่นี่หาลี่ก็ปลอมตัวเป็นคนของลัทธิมาร นานกงหวานยังคงหนีจากผู้บำเพ็ญขั้นแตกหน่อขั้นต้นทั้งสองจนนางโดนลูกไฟโจมตีทีนี้นางก็หันมาต่อสู้กับคนทั้งสองจนนางถูกจับตัวได้ในที่สุดแล้วก็ถูกล้อมเอาไว้โดยทหารของลัทธิมารเสวียนเอ๋อก็เข้าไปทักทายขอให้มาด้วยกันเพื่อคลี่คลายความเข้าใจผิดได้เป็นพอเสวียนเอ๋อสามารถรับประกันความปลอดภัยของท่านแต่หนานกงหวานไม่คิดเช่นนั้นก็แค่ความปรารถนาฝ่ายเดียวของใครบางคนเท่านั้นธรรมะและอธรรมไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้วันนี้มาสะสางกันให้มันจบๆเถอะแล้วก็นำอาวุธประจำกายออกมา หวังฉานก็ว่าอาวุธนั้นได้รับความเสียหายอยู่แต่เดิมแล้ว แม้เพลงกระบี่เก่งกาจแต่คงต้องใช้พลังบริสุทธิ์ไม่น้อย พวกเรามีกันเยอะขนาดนี้ท่านจะเฉือนไหวเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า จากนั้นทหารลัทธิมารคนหนึ่งก็พุ่งเข้าไปเอากริชจ่อคอเสวียนเอ๋อพานางไปอยู่ข้างๆหนานกงวาน หานลี่มองหน้าหวังฉานแล้วบอกหนานกงหวานว่าข้ามีความเกี่ยวพันกับบุคคลนี้เล็กน้อย ไม่สะดวกต่อการเผชิญหน้ารบกวนผู้อาวุโสช่วยรับมือกับเขาหนานกงหวานก็รู้ได้ทันทีว่าชายผู้นี้คือหาลี่จะให้เขารู้ไม่ได้ว่ามาเพื่อตามหาเขา แล้วนางก็ตะโกนให้คนพวกนี้หลีกไปให้หมด แต่หวังฉานไม่เล่นด้วยจักจะฆ่าให้หมด หาลี่จึงว่าคนผู้นี้เจ้าเล่ห์นัก ต่อกรด้วยยากคงต้องแยกย้ายกันหนีแล้ว เป้าหมายของพวกมันคือผู้อาวุโส ขอให้ผู้อาวุโสหนีไปก่อน ข้ามีตัวศิษย์น้องคนนี้อยู่ พวกมันย่อมไม่กล้าทำอะไรเสวียนเอ๋อจึงแนะนำให้หนีไปทางตะวันตกเฉียงใต้ นักบำเพ็ญทางนั้นเป็นพวกลัทธิเหอฮวน พวกนั้นไม่กล้าทำร้ายข้า แล้วตอนนี้ก็จบลง